อันนี้บริเวณขายอาหารนะคะ ขายอาหาร เราจะเดินไปดูดอกไม้ก่อนนะคะ
ค่าแสงนั่นมันย้อนมันขาว
ดอกบานชื่นเหรอ
จะยืนตรงนี้ตัวเองมาถ่ายตรงนี้
สวยไหม
ตากล้องจะไปไหนตากล้อง
มันย้อนแสง
ไกลไปเหรอ มันมีไอ้นี่เหรอ มันอ๋อ มันแสงมันเข้าใช่ไหมชัดไหมล่ะ
ย้อนแสงมันไม่สวย
เอ้ยถ่ายหมูเอ้ย
ถ่ายเหมาถ่ายหมู
ก็สวย สวยนะ งานพันไม้งามอลามสวนหลวงรเก้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ วันนี้จัดเป็นวันสุดท้าย เอ้ยโบกมือโบกมือ
บานชื่นก็ยังดีถ่ายตรงนี้ไป
อังวัน
มีตากล้องประจำตัวนี่
นี่ใครบอก
ถ่ายรูปตรงนี้สวยอยู่
อืมเนี่ยสวย สวยปะ <laughs>
ได้ไหมตรงนั้นน่ะ มันเป็นไม่มันออกไม่ได้ เราก็ต้องย้อนกลับไปออกที่เดิมเลยไปอ้อมถ่ายตรงนี้
นี่ค่ะสวย
จับดีๆนะลูก
ไหน มันที่ต้องถ่ายวิดีโอ
นู่นนู่นงาม
โอ้ สวย เออมันมีรถนั่นด้วย เดี๋ยวขากลับแล้วนั่งรถนั่นเดินไม่ไหว มีรถกอล์ฟด้วย เราเดินไปเรื่อยๆขากลับเรานั่งรถนั้นกลับ
ระวังนะ
power bank มามั่งไม่ได้เอามาเลย ไม่มีใครเอา power bank มาเลย
เออแล้วอย่ามาชาติไว้
ชาติได้แล้วแต่หัวมันหมด มันเปลืองแบตอย่า
นักอย่างเลย
นี่นะคะ มีรถ ขากลับเราเดินไม่ไหวแล้วก็โบกรถเนี่ย สวยมากๆเลยสีส้ม เซลมอนเหรอ
แลของ
ดอกเซลมอนนะคะ โอ้มันงามอะไรอย่างนี้
อันนี้
สายชาร์จมาแต่ว่า
เอาสายชาร์จมาเดี๋ยวก็ไปหา
เดี๋ยวเราหาที่ชาร์จกัน
ชาร์จก็ได้ โอ้ที่ชาร์จเขามี
ฮัลโหล สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินได้นะ เราก็จะผ่านสวนลุมไงค่ะกลับ
จะกลับเย็นเลยเหรอ
โอ้โห
บอกเฮียวันนี้วัน
สวยจังเลยดอกพังพวย
ดอกใหญ่
สีชมพูนะคะ
ตรงนี้ดอกเหมือนผีเสื้อไง
ใช่
ผีเสื้อ
สีชมพูสวยๆ
สมัยเราเป็นเด็กอะ ดอกพวกเนี้ย เก็บไปวัดนะพี่
แม่น แม่ไอ้ย้ายน้องก็เก็บ ต้นอะไรไม่รู้หนามเต็มเลย
อืมเคยเห็นพันนี้
ถ้าเอาแก่ๆไปปลูกนะมันขึ้นนะดาวกระจาย
อันไหน นะเม็ดมันอะขโมยไปเลย
เนี่ยต้นนี้หนามเห็นป่ะ
อันนี้
เออ พี่ตุ๋ยจะปีนป่ะพี่ตุ๋ย
ว้ายน่ากลัว
ปีนดอกงิ้วไม่ปีน ไม่มันต้น
<laughs> พี่ตุ๋ยจะปีนไหม
อะไรนะ
ไหน
ใครจะปีนพี่ตุ๋ยจะปีนคนเดียวอะ
ตุ๋ยปีนคนเดียว
นรกจะกินเอา
อันนี้มันก็ไม่ใช่ต้นงิ้วนะต้นงิ้วมันต้องสูงกว่านี้นี่หรอ อันนี้พันไม้ทะเลทราย
งานมาปิดงานมามาเที่ยวใน
เกือบ เกือบไม่ได้มาแล้วเมื่อคืนอ่ะ
ชมสวนได้ไงแต่งานมันจบไง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนไปเอ๊ะจะไปดีไม่ไปดีว่ากูจะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นดอกงิ้วป่ะนั่นน่ะ แดงๆนั่นน่ะ นั่นน่ะแดงๆบนต้นน่ะดอกงิ้วอ่ะงิ้วป่า
ไม่ใช่ไปดู
เดี๋ยว งิ้วป่าเหรอ
ฮะ
แจงล้างครัวไหน
แล้วก็จัดการแล้วมันเหมือนน่ะแอปเปิ้ล
อ๋อโน่นนะฮะ
พูดไปเลย
ไปดูใกล้ๆสิมันมีชื่ออยู่
ก็ป้ามามืดเลยนะเนี่ย
พอฟัง
เออพี่ใจไม่เอาผมผมอยู่ตรงโน้นนะพี่ใจอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเรียกเลย
ขอด้วย เราต้องไปคู่กันเดียว
สวยมาก
โอ้เนี่ยมันจะไกลแล้ววะเนี่ย หนึ่งสองสาม
ซูม
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรกัน
เออเขาบอกว่า
มันบอกให้เห็นแต่หัว ดอกไม้บาน
ของไม่บ้านเหรอ หนึ่งสองสาม
ดอกลังจืด นี่ไงพี่ใจดอกลังจืด
นี่เหรอลังจืด
ดอกลังจืด
ดอกลังจืด
เออแต่ว่าเอาท่าขาก่อน
มา
ที่ว่าแพ้อย่างแต่ว่า
ไปหันมา หันมาหันมาหันมา
ถ้า ขาแต่ว่า
ปีหันมา
ลืมแตะ
สายตา
เอาไม้แว่นจักรยาน
มันชอบแงนหน้าขึ้นข้างบน ที่
ดาวเรือง
ที่มันลงข้างล่างมันไม่มี
เราเดินย้อนแสงตลอดเลย
แต่แงนหน้าขึ้นข้างบน
ผมเพิ่งรู้เนี่ยหนึ่งสองสาม
ตาเนื้อ
คำปูจู้นะคะ
หนึ่งสองสาม
ดอกดาวเรืองอะเรียกคำปูจู้ อันนั้นดอกน้ำเต็มดอกลังจืด
ลัง
คำปู้จู้
คำปูจู้เนี่ยเรียกคำปูจู้
ภาษาเหนือดอกน้ำเต็ม
อ๋อ
คำปูจู้
ถ้าเอฟเฟกต์เลยดิ ไปกด
ไหน
ไปกดเอฟเฟกต์เลย
หามาใหม่เลย
เดินมาถึงครึ่งทางหรือยัง
จะมาถึงสวนหลวงรอบเก้าตั้งหลายต่อ ถ่ายวิดีโอได้เนาะ
อืม
ย้อนแสง
เดินผิดทาง หอมดอก
ถุงข้าวห่อน
เริ่มร้อนแล้วนะคะ นั่งแล้วไม่ไหวแล้ว
ถ่ายดอกทานตะวันไป
สามคนนี่ยังถ่ายรูปกันอยู่
มาสามคน
อืม ถ่ายวิดีโอ
อ้าว
อ้าว
วิดีโอก็ถ่ายรูปได้แตะตรงกลาง
เอา ถ่ายรูปได้เอาเตรียมตัว
ถ่ายถ่ายรูปด้วยแตะตรงมุม
หนึ่งสองสามโอเค
ถ่ายวิดีโอกับถ่ายมุมไปด้วย เนี่ย
ตรงกลาง
เนี่ยเนี่ย มันยังไม่มีดอกเนี่ย
ทำไมมันสูง
มา ไม่เป็นไร เราก็ยืนบังต้นที่ไม่มีดอกเนี่ย ถ่ายให้สักภาพ
ยืนบังต้น
อันหนึ่งสองสาม
ก็เป็นในดง ดงป่าดอก
เดี๋ยวพอดีอ่ะแมง่
หนึ งสองสามไป
แมงวี ตัดหน้า
ถ่ายแล้ว
ระวังล้มนะลื่นล้มเลย
มองไม่เห็นหน้าหรอก
เห็นเปล่า
เออชูงี้ชูงี้เออเออสวย หนึ่งสองสาม ชูงี้จะสวย
เออ ได้เอ๋
วัน เขายืนเข้า เข้าแถวเข้าไปดูทิวลิปกันนะแต่เราจะไม่เข้าไปหรอก
เออลืมไปไม่ได้ออก แล้วขยะเราไปที่ไหนอะกาแฟ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยหน้าหน้านี้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
ร้อนอยู่เนาะโอ้โห ไปหนาวเราคง
ถ้าเราไปหนาวแล้ว
อิ่มกันหรือยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
ของคุณนายอิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วจ้ะ
น้องอิ่ม
อร่อยไหมเนี่ยไอ้สิงคโปร์เนี่ย
ขาเดินมากนะคะ
กินเลยมั้งเดี๋ยว
จะกลับแล้วนะคะ
อุ้ยอิ่ม
ไม่ไหวร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
ไปกินกาแฟหากาแฟน้ำผสมมันเลย
เออ
ไปไหนอะ
นี่ไงเอาไปดิ
ปีหน้ามาอีก
เอานี่พี่ยังไม่ได้กินพี่แบ่งแบ่งให้
อ่ะ
พี่ใจจะไปกินกาแฟเหรอ
ไม่เอากาแฟนี่ไม่เอา
อ๋อปิดคลิปมาคือปิดคลิป
ขนนักแข่ง ขนาดอเมซอนยังเดินออกเลย
เมื่อวาน ปิดคลิป
อิ่มแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกลับกลับเดินทางกลับ
กลับแล้วค่ะ
เดินทางกลับนะ
ด้วยรถไฟเหมือนเดิม
เราจะพาพี่เรามาสะบักสะบอมเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
ก็เอาพี่เราไปพักผ่อน
บ๊ายบาย